เฮ้ยเมื่อเช้าก็ดูข่าวอ่ะบอกว่าต้องการเงินบริจาคจำนวนมากเลย<ส>ว่ะเพื่อไปช่วยคนที่ถูกน้นำท่วมแล้วเกี่ยวอะไรกับพวกกูว่ะเออนั่นดิเกี่ยวอะไรกับกูด้ดวยวะเออกูอยากให้พวกเราอ่ะไปช่วยขอรับบริจาคเพิ่มเงินดุลเนี้ยไปช่วยบริจาคคนที่ถูกน้ำท่วมหน่อยเออน่าสนว่ะเออนั่นเลยแถามายังเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งออด้วยเว้ยรอด้วอรั้ล้วเนี่ย เออในตัวด้วยละกันเออขอบใจมากนะพวกมึงงั้นวันนี้มึงก็กลับไปคิดกันมาละกันนะว่าจะทําอะไรเพื่อไปขอรับบริจาคดีเอองั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่นี่นะโอเคปะเฮ้ยตกลงว่าไงวะที่ให้ปรึกษาอ่ะว่าทําอะไรกันได้บ้างะเฮ้ยกูเล่นเลครูเลยเล่ได้เว้ยเฮ้ยกูวาดภาพได้นะเฮ้ยกูยังไม่รู้เลยว่ะอ้าวงั้นให้กูพูดชวนชวนแทนไปลวกันเอเอโอเคงั้นกูขอสรนปกันนะอ่อนสาเนี่ย เราไปรับบริจาคที่ตลาดน้ำแล้วกันเฮ้ยวันเสาร์เหรอเออดิมีอะไรเปล่าวะวันเสาร์กูมีเรียนทั้งวันเลยว่ะถ้ากูโดดไปเนี่ยนะแม่ต้องด่าเละแน่เลยอ่ะนี่คนกังรังเดือดร้อนเลยไปช่วยไปขอบฟันดิเออเดี๋ยวกูคุยกับแม่แล้วกันเอ๊ะงั้นเดี๋ยวพวกมงกลับไปซ้อมมาแล้วกันนะเดี๋ยววันเสาร์เราเจอกันโอเคปะเออโอเคเอองั้นกลับกไนเถอะเออโอเคป ฮัลโหลเออทำไรอยู่วะเออเออไอ้สวยนะเว้ยเออแค่นี้ละกันเดี๋ยวจะซ้อมต่อเออเออแค่นี้แหละเออโชคดีทำอะไรอยู่วออาดรูปอยู่ครับแล้วทำไมไม่อา่านหนังสือก็จะ ว่าเอารูปที่วาดไปขายเอาเงมนมาจากน้าท่วมอะครับมันใช่ธุระตรงกลางของเธอไหมแม่บอกแล้วไงว่าให้อ่านหนังสือก็วันหยุดเลยนะก็วันเสาร์เนี่ยนัดกับเพื่อนไว้แล้วอะครับว่าจะไปช่วยเอามืนจากน้าท่วมวันเสาร์นี้มีเรียนพิเศษแม่บอกให้อ่านหนังสือแค่นี้จบไหม เฮ้ยคุณนิวไปกัอเมึงไม่ได้แล้วนะอืมทำไมวะไม่เขาไมให้ไปแล้วอะเออเออแ้วต่เมึงแล้วกันแต่กูไม่อยากไปกัอเมืองอยู่แล้เอ,อ้าแล้วตกลงเอาไงง่ายไม่รัวแต่ยังอยากไปอยู่ดีอ่ะโดดกันโดดแล้วกันง่ายนะแล้วแม่มึงอ่ะท้านไมว่าอะไรหรอกท่า้าใจอ่ะเออโอเคปะ ฮัลโหลเออซ้อมอยู่เออเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจัดเต็มเออเจอกันเออ จะช่ว да นน้ำร่วมไครับให้สาขาเ่าช่วบริษาทด้วยนะคะขอบคุณาครับขอให้เรดะคนคะครับพี่น well, ้องพัเถเลยลงมาครับครับภาพนี้ขายบัตครับคือขายเป็นการสินนะครับคุณคภาพมีขายอะไรครับก็แล้วแต่านาและเงินที่ก่อคันได้ได้ครับ่ นี่ครับกีครับประ